วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ขมาพร จิตวรธรรมนะคะ ในหัวข้อเรื่องบุคคลผู้เป็นแบบอย่างค่ะ
มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชินาณาฏ จินตมาศม.6/1 เลขที่ 10 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโศภิตา นามวิเศษค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เลขที่ 13 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปองพล กุ่งแก้วม.6/1 เลขที่ 17 ครับ
สวัสดีครับ นายภูมนต์ ดวงทวีปม.6/1 เลขที่ 20 ครับ
ครับผมชื่อนายนฤเบศทร์ มาทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 เลขที่ 27 ครับ
สวัสดีครับผมนายอิทธิพัทธิ์ สอนศิลป์ม.6/1 เลขที่ 28
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
อาจารย์ขมาพร จิตวรธรรมนะคะ ก็เป็นครูกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ก็ อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วค่ะ ค่ะ
อาจารย์นี่เป็นครูมากี่ปีแล้วครับผม
เป็นครูมาเหรอคะ ก็ตั้งแต่ปี 33 ตอนนี้ก็ 58 ก็ประมาณ 25 ปี
ครับ
นะคะ ประมาณนี้
ทำไมอาจารย์ถึงแบบมาเป็นครูอะครับ
อ๋อ เป็นคนที่ ชอบอาชีพนี้เนี่ยมาก
ครับ
คือที่บ้านนี่ก็จะไม่มีใครที่เข้า วงการนี้เลย มีครูอยู่คนเดียวนะคะ นอกนั้นเขาก็ทำธุรกิจกันหมด แต่ด้วยความที่ชอบ คือสอนหนังสือแล้วจะมีความสุข นะ อยู่กับนักเรียนก็จะมีความสุข นะคะ ก็คนแถวบ้านเขาก็ถามเหมือนกัน ว่าทำไมถึงชอบเป็นครู เขาไม่เข้าใจ <chuckles> แต่ก็มันเป็นความสุขจริงๆ เพราะว่า เด็กแต่ละคนเขาก็จะ มีมุมมอง มีความหลากหลายในตัวของเขาเอง นะคะ ตรงนี้ มันก็ทำให้คนเป็นครูเนี่ยได้รับความแปลกใหม่ นะคะ แล้วก็มองว่าอาชีพนี้เนี่ย เป็นอาชีพที่ได้บุญ นะคะ เพราะว่าโดยหน้าที่เนี่ย อาชีพนี้จะไม่ทำร้ายใครเลย จะไม่ทำร้ายใคร มีแต่จะให้นะคะ นั้นก็จะบอกเพื่อนๆบ่อยๆ บอกว่าเนี่ยนะ คนที่ทำอาชีพนี้คือคนที่โชคดี เพราะว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินเดือนนะคะ
อาจารย์ความรู้สึกตอนนี้ที่เป็นครูกับตอน
สอบครั้งแรก
ครับ
สอนหนังสือครั้งแรก
อาจารย์รู้สึกยังไงอะครับอาจารย์
มันก็เปลี่ยนพอสมควร เพราะว่าตอนที่เป็นครูใหม่ๆเนี่ย ก็คือวัยก็จะไม่ห่างจากนักเรียนเยอะนะคะ ตอนนั้นก็คือจะโดนเด็กแกล้งบ่อย <laughs> นะคะแต่ว่าพอเดี๋ยวนี้เนี่ยแกล้งเด็กบ่อย <laughs> สลับกัน มันก็ไม่เชิงก็คือทุกวันนี้เนี่ย จะมองนักเรียนเพราะว่าอายุนักเรียนเนี่ยก็จะประมาณ รุ่นน่าจะรุ่นน้องของลูกสาวครูก็จะเป็นรุ่นลูกนะคะ ก็จะดูแลเขาเหมือนกับดูแลลูกที่บ้านเหมือนกันนะคะ
ครับอาจารย์
ตรงนี้แต่ถ้ามองในแง่ของเรื่อง นักเรียน ก็บอกได้เลยว่า นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ นะคะจากรุ่นที่สอนตั้งแต่รุ่นแรกๆจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็คือยังรักในอาชีพนี้อยู่เพราะนั้นก็บอกตัวเองอยู่เรื่อยว่า
ครับ
ตัวเองเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับเด็กให้ได้ นะคะเพราะว่ายังมีเวลาเหลืออยู่ถึง9ปีด้วยกันที่จะทำงานที่นี่นะคะ
ครับแล้วอาจารย์เป็นครูนี่เหนื่อยไหมครับอาจารย์
เหนื่อยค่ะเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่า พอเราเข้าห้องสอนเนี่ย เราไม่ใช่สักแต่ว่าสอนแล้วก็จบ
ครับ
เราจะต้องดูเลยว่าห้องที่เราสอนตอนนี้เขามีปัญหาอะไร อย่างตะกี้เนี่ย คาบที่4ครูก็ไปสอน1/8ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเด็กไม่อ่านหนังสือ
ครับ
เด็กเขียนหนังสือไม่ถูก เหตุผลมันก็มาจากการไม่อ่าน ครูก็ต้องกลับมานั่งคิดแล้วว่าครูจะต้องแก้ปัญหาอย่างเงี้ยยังไง คือในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันจะมีการบ้านมาให้ครูกลับมาคิด คือคนข้างนอกนี่จะมองว่าครูสบายสอนหนังสือหมดชั่วโมงก็ว่างแล้วแต่จริงๆมันไม่ใช่มันมีอะไรที่เราจะต้องพัฒนาคนอื่นต่อ
ครับ
นะคะตรงนี้ต้องใจรักจริงๆถึงจะแก้พวกนี้ได้
ครับ อาจารย์
แล้วอาจารย์จะมีวิธีแก้ปัญหากับเด็กยังไงบ้างคะ
ในแง่ไหนในแง่พฤติกรรมหรือในแง่การเรียน
ถ้าในแง่พฤติกรรมอะ
หรือ ถ้าในแง่พฤติกรรมก็ คือครูจะใช้หลักว่า ถ้าครูได้ประจำชั้นห้องไหนเนี่ย ทั้งหมดในห้องนั้นคือลูกครู นะตรงนี้เพราะนั้นพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยครูจะพยายามสนิทกับทุกคนให้ได้ คือจะไม่อยากให้ในห้องเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนเป็นลูกคนกลางไม่ได้ถูกดูแล นะคะ ก็คือจะดูแลทุกคนจะพยายามรู้จักทุกคนให้ได้มากที่สุดนะเพราะนั้นเวลาพอเขามีปัญหาเรื่องพฤติกรรมเนี่ย ก็จะสามารถคุยกันได้ คือเขาจะบอกหมด ก็คือเวลาคุยกันเนี่ยจะไม่มีตำหนิ จะไม่มีการว่า เอ้ยทำไมไปทำอย่างนั้นทำไมไปทำอย่างนี้ ก็คือคุยกันได้หมดนะคะ เพราะว่าคิดว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วเนี่ย มันก็คือทำไปแล้วว่าแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก มันก็ไม่ได้เกิดผลดีอะไรพวกนี้ ก็จะใช้วิธีการคุยนะคะ แล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาร่วมกัน คือครูก็เป็นผู้ใหญ่ เขาก็เป็นเด็ก พอเรารับรู้ปัญหาของเขา เราก็จะแนะเขาในมุมมองที่เขาอาจจะยังคิดไม่ถึง นะ มันก็ค่อยๆเลาะปัญหาแต่ละปัญหานี้ไปได้ นะคะ ที่ผ่านมาก็ ค่อนข้างประสบความสำเร็จพอสมควรในเรื่องการแก้ปัญหาพฤติกรรม ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมอาจารย์ถึงมาอยู่ในหมวดสังคมนี้ได้คะ
อ๋อ คือในความชอบของตัวเองเนี่ย ตอนแรกเกิดความประทับใจ สมัยเรียนมัธยมเนี่ย ก็จะมี อาจารย์ที่เขาเป็นนิสิตฝึกสอน แล้วเขาก็สอนทำให้เรารู้ในเรื่องต่างๆที่เราสนใจในวิชาพวกเนี้ยเยอะ แล้วก็ค่อนข้างสนุก ไม่ได้ประทับใจอาจารย์ประจำ แต่ว่าประทับใจอาจารย์นิสิตฝึกสอนนี่แหละ ก็เลยทำให้ เราน่าจะเรียนวิชาตรงนี้ แล้วทีนี้พอตัวเองได้เรียนเนี่ย ก็จะชอบในสังคมเนี่ยมันก็จะมี5สาระใช่ไหมคะ ก็จะชอบประวัติศาสตร์นี่มากที่สุดเลย เวลาที่ ได้สอนประวัติศาสตร์จะมีความรู้สึกตัวเองมีความสุขใจ นะคะ ในขณะที่สอน หรืออย่างเวลาดูทีวีเนี่ย ถ้ามีรายการ กรุงศรีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆนี่จะชอบมาก คือมันจะชอบโดยอัตโนมัติบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้แต่ก็มีความรู้สึกว่ารัก แล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ย ได้รับรู้ ก็คืออาจจะไม่ต้องรักมากเท่าที่ครูรักก็ได้ แต่อยากให้รู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์ไม่ได้เป็นครูเนี่ยอาจารย์อยากจะทำอาชีพอะไรคะ
ถ้าไม่อยากเป็นครูเหรอ คือไม่เคยได้มองเผื่อไว้เลยนะ เพราะว่าตอนแรกที่สอบก็ เลือก คณะครุเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งเลย ไม่เลือกอย่างอื่นเลย แล้วก็ ก็คือไม่เคยคิดเผื่อ แต่ก็เคยมีเหมือนกันที่ตอนจบมาใหม่ๆเนี่ยก็ลองไปสมัครเป็นนักข่าว นะคะก็ปรากฏว่าก็ได้ นะก็ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยก็สมัครโรงเรียนไว้ด้วย แล้วโรงเรียนเขาก็เรียกตัว ก็เลยต้องตัดสินใจเอาระหว่างสองอาชีพนี้ก็เลยเลือกอาชีพครู ซึ่งทุกวันนี้ถามว่าตัดสินใจผิดหรือถูกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจถูกแล้ว นะคะเพราะว่าอาชีพนี้หนึ่ง ได้อยู่กับเด็กที่ตัวเองชอบนะคะที่ตัวเองชอบ สอง ได้ทำบุญ ทำบุญในที่นี้ก็คือ ได้ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะให้ความรู้สอนเขา นะคะสอนเขาเตือนเขาบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจแต่เราถือว่าเราได้ทำสิ่งที่ดีให้กับเขาตรงเขาจะรับได้หรือรับไม่ได้นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่น ก็จะบอกคนหลายๆคนว่าคนที่ทำอาชีพนี้เนี่ยก็คือคนที่โชคดีนะคะเพราะว่า โอกาสทำบาปเนี่ยน้อยมากนะคะค่ะ
อาจารย์ครับหลังจากอาจารย์เกษียณแล้วอาจารย์จะไปทำอะไรครับ
อืม เห็นเพื่อนหลายๆคนนะคะเขาก็จะทำงานเป็น จิตอาสา นะคะอย่างบางคนนี่เขาก็ไปช่วยตามโรงพยาบาลอย่างเงี้ย แต่ครูคงไม่ทำตรงนั้นนะคะ นะคะตรงจุดนั้นตัวเองที่แอบหวังตั้งเอาไว้ก็คือว่าหลังเกษียณเนี่ยอยากไปวัด อยากปฏิบัติธรรม นี่คือสิ่งที่ตั้งความหวังเอาไว้ ว่าถ้ายังมีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่จนถึงเกษียณได้นะคะก็อยากจะทำสิ่งนี้ นะคะตรงนี้เพราะว่าถือว่าการไปวัดการได้ปฏิบัติเนี่ยเวลาที่เราแผ่เมตตา ให้กับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือไม่ใช่คนแล้วนะคะ มันได้บุญได้กุศลเหมือนกันนะคะคือเราช่วยเขาอีกทางหนึ่ง นะคะตรงนี้ เพราะทุกวันนี้ก็คิดว่าก็ช่วยในรูปของความเป็นมนุษย์มากพอสมควรนะคะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับอยากจะขอให้อาจารย์ฝากถึงข้อคิดให้ลูกศิษย์นะครับหรือคนที่อยากจะเป็นครูหน่อยครับ
ก็คือ อย่างลูกศิษย์เนี่ย นักเรียนเขาก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเขาจะมีความไฮเทคในเรื่องของวัตถุเยอะนะก็อยากฝากว่า ด้านจิตใจก็สำคัญ นะคะ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแลคนรอบข้างด้วย นะ เพราะว่าเราเกิดมาในชีวิตเราเนี่ยครูมั่นใจเลยว่านักเรียนทุกคนเนี่ย จะมีคนดูแลเป็นอย่างดี ตั้งแต่เกิดมาคือจะได้รับแต่การบริการ แต่การที่ตัวเองจะให้บริการคนอื่นเนี่ย มันน้อย นะคะ ในวัยตรงนี้เนี่ยมันน้อย ก็อยากให้นักเรียนลองมองย้อนกลับว่าคนที่เขาให้เรามาเนี่ย เขาอยากได้อะไรจากเราบ้าง ให้เขาบ้างนะคะ ให้เขาบ้างตามสถานการณ์เท่าที่เราจะให้ได้ ตามสภาพที่เราจะให้ได้ ส่วนคนที่จะเป็นครูในอนาคตนะคะ ตรงนี้ก็อยากฝากไว้ว่า ถ้าเราไม่คิดถึงผลประโยชน์ ไม่ว่าผลประโยชน์จากเด็กหรือจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะมีความสุขในการทำงาน แล้วมันก็จะได้ทั้งความสุขทั้งทางกายและทางใจกลับมานะคะ ตรงนี้คืออย่างทุกวันนี้เนี่ยครูหลายๆคนอาจจะถูกมองในแง่ว่าหาผลประโยชน์กับเด็ก อย่างเช่นสอนพิเศษ เอาเป็นเอาตายอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราตัดตรงนี้ออกไปได้เนี่ย เราก็จะมีความสุขมาก เพราะเด็กทุกคนเนี่ยก็คือลูกศิษย์เรา ถ้าเราให้เราก็ให้ทุกคน ไม่ให้เราก็ต้องไม่ให้ทุกคน เราก็ต้องยุติธรรมกับทุกคนนะคะ เลยอยากฝากเรื่องนี้ว่า ต้องรักอาชีพ รักนักเรียน แล้วจะมีความสุขในอาชีพค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ